ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับคนที่ต้มกาแฟ moka pot นะฮะ สำหรับใครที่ต้มกาแฟ moka pot นะก็จะมีเจ้านี่เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวหม้อจีนตัวเล็กนะครับเขาจะบอกว่าประมาณ1 cup ถึง2 cup นะครับตัวนี้ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ <coughs> สำหรับผมเนี่ยพอต้มแล้วเนี่ยนะพอต้มเริ่มชำนาญแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันต้องต้มหลายรอบนะเพราะว่าถ้าเกิดเรากินเราไม่ได้กินคนเดียว หรือเราจะ กิน2คนขึ้นไปหรือเราจะทำเผื่อเอาไว้เนี่ย นะครับ ทำกาแฟแช่เย็นเอาไว้อะไรเงี้ยมันต้องต้มหลายรอบนะจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นหม้อจีนต้มหลายรอบนะครับผมก็เลยซื้อมาเพิ่มนะครับเป็นตัวนี้เหมือนพ่อกับลูกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เท่ากับหม้อตัวนี้นะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็น6 cup นะครับ ผมว่าปริมาณต้มหม้อเนี่ยมันได้เท่ากับ ต้มตัวเล็ก3ครั้งนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ ถือว่างานเนี้ยบนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานกันว่า มันดีต่างกันยังไงนะครับโอเคครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูงานของเจ้าตัวหม้อจีนตัวนี้นะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้รังเกียจอะไรมันนะครับก็มันเป็นหม้อแรกของผมเลยนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับหม้อจีนตัวนี้ดูองศาการเปิดฝานะข้อเสียมันก็คือว่าเนี่ยพอเปิดฝาเนี่ยมันจะประมาณ90องศานะครับหากเตาแก๊สหรือว่า ฐานที่ให้ความร้อนของเราเนี่ยมันไม่ตรงมันจะล้มพับได้ง่ายนะครับ ตัวนี้90องศานะครับผม มันแตกต่างกับตัวหม้อตัวนี้ ตัวอะตอมนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นแบรนด์ไทยหรือว่าอะไรหรือแบรนด์จีนไม่ทราบแต่ว่ากล่องมันเป็นของมีภาษาไทยนะครับการเปิดฝาของมันจะนะประมาณ120นะมันก็จะล็อกนะเห็นไหมตะแคงแล้วก็ยังไม่คว่ำนี่คือข้อดีของเจ้าตัวอะตอม นะครับมือจับก็จับง่ายจับได้เต็มไม้เต็มมือ นะครับเดี๋ยวมาดูตัวแบรนด์จีน ฝามันจะล้มอยู่ตลอดเวลา เพราะมัน90องศานะครับตั้งไม่ดีก็ล้มนะที่จับก็ค่อนข้างยากจับเต็มไม้เต็มมือไม่ได้แขนนิ้วจะไปชิดหม้อร้อนนะฮะต้องจับประมาณนี้เวลาจับก็จับแบบนะเพราะมันขนาดเล็ก นะครับก็ เดี๋ยวมาดู ด้านใน ก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับผมเนี่ย เอานิ้วนะครับวงได้เลยนะฮะนี่ก็คือด้านในจะเป็นแบบนี้ด้านในก็เหมือนกันครับตรงนี้ ประมาณนี้โอเคนะ นี่คือด้านในนะครับ ฝาตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรามาดูตรงหม้อที่เก็บกักเก็บน้ำนะฮะก็มีวาล์วแรงดัน ด้านในนะฮะเหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันก็คือว่าข้างในตรงนี้นะฮะมันจะค่อนข้างมีความสาก นะครับข้างในตรงนี้นะฮะ มันจะมีความแบบว่าไม่เรียบนะครับพื้นผิวมันจะเป็นพื้นผิวสากๆนะครับผมก็อาจจะเจ็บนิ้วได้นะครับผมก็ดูเอานะฮะมันจะเป็นพื้นผิวที่ไม่ค่อยเรียบนะครับ ตัวนี้ก็ต้มได้ประมาณ1คนนะฮะ1คนกินแค่นั้นนะครับหม้อนี้ นะครับถ้ากิน2คนต้องต้ม2รอบนะครับสำหรับผมนะโอเคตัวนี้ก็จบไป นะครับผมก็เลยได้ตัดสินใจซื้อเจ้านี่มานะเป็นหม้อ6 cup นะยี่ห้อ Atom Coffee นะฮะ ก็ข้อดีก็อย่างที่บอกฝามันเปิดโอเคดีกว่านะครับฝามันใช้ได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหม้อด้านใน นะครับ โอเค นะ เนี่ยใหญ่กว่ากันนะ3เท่าอ่ะประมาณ3เท่า นะครับของเดิมจากของเดิมเนี่ยตัวบรรจุกาแฟก็ใหญ่ขึ้น นะครับกำไม่มิดนะใหญ่ขึ้นมากนะครับด้านในก็โอเค ด้านในนะฮะจะเป็นอย่างนี้ ด้านในเนี่ย พื้นผิวด้านข้างเนี่ยก็คือว่าจะเรียบเนียนหมดเลย อาจจะมองไม่เห็นนะพื้นผิวด้านข้างตรงนี้นะถูไปเนี่ยเรียบนะครับไม่สากไม่ฝืดเหมือนเจ้าตัวหม้อจีนตัวเล็ก แต่พื้นด้านล่างเนี่ยน่าจะเหมือนกันอาจจะมีความฝืดๆนิดหน่อยนะครับผม งานก็เนียบโอเคเลยนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับมีให้เลือกหลายสีด้วยนะครับตรงนี้ นะเปรียบเทียบขนาดหม้อนะครับผม ดูนะ เนี่ยเจ้านี่ลงไปอัดในนี้ได้เลยนะครับ วันนี้นะฮะต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าความสูงนะฮะต่างกันเยอะความสูงเกือบมากกว่า1มากกว่าครึ่งนะเกือบครึ่ง ความลึกนะฮะเยอะกว่ากันมากนะครับโอเค ฝาอะไรก็คล้ายกันนะฮะ คล้ายกันนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวใส่กาแฟนะครับก็จะประมาณนี้เห็นไหมฮะ นะครับนี่ความใหญ่ความเล็ก นะเข้าไปได้นะครับผมความใหญ่ความเล็ก นะใหญ่กว่ากันเยอะนะครับผมตรงนี้ ครับ แล้วนี่ก็คือหม้อ นะครับ หม้อนะฮะค่อนข้างเล็กนะครับผมนะ ก็โอเคผมคิดว่าไอ้เจ้าตัวกาแฟที่เราใส่ลงไประหว่างตัวนี้กับตัวนี้ เพิ่มขึ้นกว่ากันนิดหน่อยนะครับ คือกาแฟที่เราบดใส่ลงไปอ่ะตัวนี้สมมุติว่าใส่กาแฟไป บด1ครั้งใส่โอเคพอดีแต่ประมาณตัวนี้อาจจะบด1ครั้งครึ่งหรือไม่มันไม่ถึงขั้นว่าบด3ครั้งหรือ3เท่าใส่เข้าไปนะครับมันก็ไอตัวผงกาแฟมันใส่ได้มากกว่ากันนิดหน่อยนะครับของเจ้าตัว อะตอมเราบดเพิ่มกว่าเดิมนิดหน่อยมันไม่ถึงขั้นว่าไอตัวน้ำมันอ่ะมันได้มากกว่ากันเกือบประมาณ3เท่าแต่ว่าตัวผงกาแฟที่เราใส่ไปเนี่ยมันใส่มากกว่ากันไม่ถึง3เท่านะฮะอาจจะประมาณ ตัวนี้ใส่ไป1ใส่ไปอีกครึ่งหนึ่งมันก็ได้เท่าตัวนี้ นะครับ โอเคก็เดี๋ยวลองไปดูขั้นตอนในการต้มดูนะฮะว่ามันจะออกมาหน้าตาลักษณะเป็นยังไงครับผม
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะนี่นะฮะ ปึ๊บเข้าไป กาแฟ นะ
โอเคนะครับกดไปนิดๆหน่อยๆนะครับพอเป็นพิธีนะฮะ ปึ๊บ โอเค
นี่ก็เป็นหม้อ atom ขนาด6 cup นะครับผมจะลองต้มให้ดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ ที่ผมบดไปก็ มันประมาณเจ้าเครื่องบดตัวนี้มันประมาณเบอร์2นะครับ ก็จะออกมา ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะฮะอาจจะหยาบกว่าเม็ดพวกเม็ดน้ำตาลทรงน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะเราไปดูกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวรอต้มสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้กลิ่นเริ่มมานะครับผมก็เท่าที่ผมต้มเจ้าตัวนี้นะฮะก็มีข้อแตกต่างอีกแล้วนะครับก็คือเรื่องของเวลาในการต้มและก็ความแรงของไฟในการต้มนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าหม้อขนาดเล็กตัวนี้ฮะ เจ้าตัวเดิม moka pot no name นะฮะ no brand นะครับก็คาดว่าจะเป็นของจีนนะครับตัวนี้มันขนาดน้ำมันนิดเดียวนะฮะมันต้มแป๊บเดียว ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากก็ได้แป๊บเดียวก็เดือดแต่พอเป็นเจ้าตัวนี้น้ำมันเพิ่มมากกว่ากันนะครับเป็น6 cup ตัวนี้2 cup นะครับมันก็เลยต้องใช้ระยะเวลานานนิดนึงรู้สึกว่า ใช้เวลานานกว่าเจ้าตัวนี้ประมาณ 2-3 เท่าเลยนะเวลาก็เพิ่มไปนะครับ 3-4 นาทีก็เพิ่มไป เป็นเกิน 5-6 นาทีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมก็ไม่อยากเร่งไฟแรงอะไรมากด้วยนะครับผมกลัวมันจะ แรงดันจะเยอะเกินนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะว่าจะออกมาเมื่อไหร่ ครับผม มาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มออกมาหน่อยแล้วนะครับลองดูนะฮะ อันนี้เลยนะครับผม จากการที่บดไปเมื่อกี้แล้วก็ลองใช้แรงกดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดู ถือว่าออกมาค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังไม่รุนแรงมากนะครับ มีคีม่าไหมก็ลองดูนะอันนี้เป็นกาแฟ ซื้อมานานแล้วครับเพิ่งบดนะครับน่าจะ ก็ผสมผสมกันนะฮะอาจจะเป็นเดือนแล้วด้วยก็ได้นะ ตอนนี้ก็เริ่มมีแรงดันแล้วนะเริ่มปะทุแล้วนะครับ ต้องปิดฝาก่อนนะ โอเคครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูปริมาณน้ำที่ได้กันนะครับว่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่นะฮะนี่นะครับ ก็ปริมาณขนาดประมาณนี้นะครับก็จะเท่ากับตัว moka pot ในเจ้าตัวเล็กของผมนะฮะก็อันนี้ก็คือยัง มีเหลืออีกนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราลองเนี่ยเราสามารถแบ่งได้หลายแก้วเลยนะครับ นะเราสามารถแบ่งได้หลายแก้วเลย ก็ต้มครั้งเดียวใช้ระยะเวลาก็จะนานหน่อย นะครับ ถ้าเป็นเจ้า moka pot ตัวเล็กขนาด2 cup ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับเนี่ยได้ประมาณนี้เลย นะครับ ซึ่งตอนนี้ ยังมีเหลืออีกไหม ยังมีนิดหน่อยนะครับ นะก็ยังได้อีกสัก1แก้วนะครับผมนะตรงนี้ ก็ยังพอได้อยู่นะครับถ้าอยากได้เข้มๆแล้วก็ใส่ กาแฟบดนะครับเข้าไปเพิ่มอีกนะครับในกระป๋อใส่เมื่อกี้ นะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็สำหรับวันนี้ผมว่าได้ประมาณ2แก้วนะครับไม่ถึง3นะครับ2แก้วแบบเยอะๆเลยนะได้2แก้วแบบเข้มๆเลยนะครับ โอเคก็ถือว่าไม่ต้องต้มหลายรอบนะครับโอเคนะ ครับเรียบร้อยครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ